สวัสดีครับ พบกับเซลบอลอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เซลบอล จะมาแนะนำหนึ่งระบบกับระบบ follow me home นั่นเอง หลายคนยังสงสัยว่าระบบนี้คืออะไร ระบบช่วยส่องแสงสว่างด้านหน้า เวลาเราต้องการจะเข้าบ้านอย่างเงี้ยฮะ จะช่วยส่องสว่าง ไฟ 30 วินะครับเดี๋ยวใช้งานยังไง เดี๋ยวผมไปอธิบายให้ดู สมมุติว่าในกรณีถ้าเราถึงบ้านแล้วเนาะ เรา ปิดเครื่อง เรียบร้อย เพียงแค่เรา พลิบไฟหนึ่งครั้งเข้าหาตัว นะครับ ไฟก็จะติดอยู่ ไฟด้านหน้าจะติดอยู่ครับ ล็อกรถ มาดูไฟด้านหน้ากัน มันจะช่วยส่องสว่าง เวลาเราต้องการเข้าบ้านนะฮะไฟจะช่วยส่องอยู่ถึง 30 วิเลยนะครับ ง่ายมากบางคนยังไม่รู้ตรงนี้ เป็นไงฮะ โอเค ง่ายมากเลยใช่ไหมครับกับระบบนี้ที่หลายๆคนยังไม่รู้ โอเค ก็ เดี๋ยวมีฟังก์ชันดีๆใหม่ ผมจะแนะนำในเรื่องของ อะไรต่อไปเดี๋ยวติดตามผมเอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะแนะนำ นะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ